สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนายน็อต NanoBreaker เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะลองมาเล่นเกมใหม่ซึ่งก็คือเกม Stranded Deep ครับผม เกมนี้ทีแรกก็ปล่อยออกมาก็ยังไม่ได้ดาวน์โหลดหรอกครับ คนเขาบอกว่าบั๊กเยอะกัน แต่พอดีตอนนี้ปัจจุบันเขาอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 0.02 นะครับ แล้วบอกว่าบั๊กหายไปเยอะพอสมควรก็เลยว่า เลิกงามยามดีครับมาหาลองเล่นสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับผมดูตัวอย่างผมว่าลักษณะเกมมาจะคล้ายๆเกม Forest ซึ่งก็น่าจะเป็นเกม Survival แบบเอาชีวิตรอดแบบวันต่อวันครับผม แต่ว่า location เนี่ยจะเปลี่ยนจาก Forest ที่เป็นป่าไม้เนี่ยมาที่ประมาณว่าเป็นเกาะกลางทะเลที่เป็นเกาะร้างอะไรนะครับ ส่วนเนื้อหาลึกๆหลังจาก trailer ผมก็ยังไม่ได้ลองแตะดูเลย เอาเป็นว่าเข้าไปดูพร้อมกันเลยเนาะ เชิญเลยครับผม Start game and yes เข้าไปครับผม Loading เข้าไปครับ 62% มายังไงต่อมาถึงเครื่องก็สั่นเฮือกเลย แสดงว่าตกหลุมอากาศใช่ไหมตกหลุมอากาศใช่ไหมอย่างเมื่อกี้นี้จำไม่ได้เหมือนกันว่าอย่างนี้เขาเรียกตกหลุมอากาศหรือเปล่า เคยขึ้นเครื่องบินแค่ตอนเด็กๆครับโตมาไม่ได้นั่งเลยครับ นานมากหลายปีแล้วนั่งมาหลายปีเด็กๆนู้นสมองยังเป็นวุ้นอยู่เลยครับจำอะไรไม่ค่อยได้เลย เอาเป็นว่าเกมนี้ ฉากเริ่มต้นคล้ายๆเกม Forest นะ คือเราเริ่มต้นมาแล้วก็มาอยู่บนเครื่องบินอะไรก็ไม่รู้ แต่แตกต่างตรงที่ว่า เฮ้ยเราไฮโซขึ้นปะวะ เราเหมือนอยู่บนเครื่องบินส่วนตัวใช่ไหมผมว่าเนี่ยมีที่นั่ง1 2 3 4 5 6 7 7ที่นั่ง แล้วก็ดูดิแม่งโคตรไฮโซเลยมี MacBook เครื่องหนึ่งแว่นตาหนังสือพิมพ์แล้วก็ไวน์บุหรี่ มึงจะชิลไปไหนเนี่ย แต่ว่าปกติถ้า Forest เราควบคุมไม่ได้นะ มาถึงแม่งตกเลย โอเค ดูตรงนี้สิ เราบินอยู่ที่ไหนกันเอ่ย ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมโอเค ขึ้นได้โอ้ยมึงจะสั่นดิมอง map ไม่ออก เอ้ย จะสั่นทำไมบ่อยๆ เราอยู่ที่อะไรอะแป๊บนึงมันเล็กมากผมอ่านตัวหนังสือไม่ออก แต่ที่เนี่ยเราจะบินได้เส้นเหลืองๆนะครับ บินข้ามไปที่ดูจากลักษณะของ map เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นญี่ปุ่นใช่ไหม ญี่ปุ่นชัวร์เลยแต่ตอนนี้เราบินอยู่ที่กลางทะเล ถ้าพูดถึงญี่ปุ่นเนี่ยก็คงจะเป็น ไอ้นี่ บางคนก็จะพูดถึงซูชิวาซาบิอะไรก็แล้วแต่ ถ้าพูดถึงญี่ปุ่นจะนึกถึง โซระอาโออิ มิยาบิอะไรพวกนี้ครับผมดาว AV ทั้งหลายในดวงใจครับผมซึ่งติดตาตรึงใจผมมาตั้งแต่เล็กแต่โตครับผมโตขึ้นมาก็ไม่เคยห่างสายตาจากดาราเหล่านี้เลย ทุกวันนี้มีดาวใหม่เกิดขึ้นมากมายครับ <laughs> แล้วมันเล่นมุกอะไรเนี่ยมาเล่นบอกว่ามิยาบิบันไซอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้หนังสือพิมพ์มีกล่าวเกี่ยวกับอะไรบ้าง อ่านไม่ออกครับภาษาอะไรวะเนี่ย Shark Claim Another อ่านออกแค่นะครับที่เหลือตัวเล็กมากเลยเอาเป็นว่าอย่าไปใส่ใจครับ เรา survey เครื่องบินก็ประมาณนี้แล้วกัน เดินเดินมาถึงนี่ใช่ไหมโอเคเดินก็เดินตึ๊บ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  เอ๊ะข้างล่างมีอะไร craftable object are highlight in orange you can make new group บอกว่าของนะครับ ถ้าเกิดจะ craft เนี่ย มันจะเป็นสีส้ม เกิดเราจะใช้ลากเนี่ยให้คลิกขวาค้างเอาไว้ และเราถ้าเกิดคลิกซ้ายค้างเอาไว้ที่ค็อกเทลเนี่ย มันจะสามารถสร้างจะ craft ของขึ้นมาได้ โอ้เหรอ ลอง craft ดูไหม อ๋อคลิกซ้ายค้างไว้ครับแล้วมันจะขึ้นคำว่าค็อกเทลแล้วคลิกซ้ายอีกรอบโอเคได้เป็นค็อกเทลมาแล้ว แล้วยังไงต่อจะดึบ Tap to open your inventory select a lighter มันจะชิลไปไหนวะเนี่ย เดินมาทำค็อกเทลกินเองกด Tab เพื่อหยิบ lighter ไฟแช็ก ค็อกเทลบ้านใครจุดไฟกินวะ ปกติผมก็ไม่เคยกินด้วยสิค็อกเทลเนี่ยมันต้องจุดไฟกินกันเหรอพิสดารขนาดนั้นเลยเหรอไม่มั้งเอาเป็นว่าคลิกซ้ายเพื่อจุดไฟเนี่ยเฮ้อ จุดแล้วเหรอเมื่อกี้ยังไม่กดอะไรสักแป๊กเลยนะคลิกซ้ายตึ๊บติดเลยเหรอ กด E เพื่อหยิบ ไหนว่าน้ำมีแต่มะนาวโง่ๆแล้วก็ไม่รู้ที่เสียบมาแล้วก็ไม่มีน้ำอะไรเนี่ยทำเทหกสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาหายไปไหนเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขาหายไปไหนวะทำไมเรามีแต่มือลอยกับแก้ว เอาเป็นว่าแสดงว่าเกมครับผมมันอาจจะยังทำมายังแก้บั๊กได้ไม่เต็มร้อยครับแต่ไม่เป็นไรประตูฉุกเฉินดูไปแล้วก็นี่กัปตันครับผมน่าจะเป็นกัปตันกับผู้ช่วยกัปตันครับง่ายกัปตันมึงคนไหนอะซ้ายหรือขวาใครผู้ช่วยกัปตันหันมาดิ จะเข้าไปเล่นเข้าไปเล่นมันติดกำแพงอะไรก็ไม่รู้กำแพง invisibility มองไม่เห็น ชี้ช้าไม่ออกมาเล่นกับผมหน่อยเหรอเอามาดิเอามาดิเอามาดิ ไม่ออกเดินเข้าไปเบิร์ดเลยเอาเป็นว่าเมื่อเราหยิบขึ้นมาแล้วกดซ้ายเพื่อดื่มครับกดซ้ายเพื่อดื่ม เสียงยังก็เปิดน้ำออกมาจากขวดเลยมึงดื่มจากแก้วจริงหรือเปล่าเนี่ยเอาครับที่อ่านไม่ทันเอาเป็นว่า head back to your seat ครับผมกลับไปนั่งที่ครับผมแล้วมันยังเป็นเที่ยวบินที่ยาวไกล อ่ะโอเคกัปตันผมไปแล้วนะใครกัปตันวะเนี่ยถามจริงมีซ้ายคือคนหรือขวาเนี่ยฮะ ไม่หันมาคุยกันหน่อยเอาจริงๆอ่ะกลับก็กลับไม่เป็นไรกัปตันแม่งยิงว่ะช่วยไม่ได้เราอยู่ที่ไหนแล้ว ไม่ใครเยื่อนขึ้นหน้าหน่อยเหรอเนี่ยเอาโอเคครับเรากลับไปนั่งที่ของเราครับที่นั่งไฮโซครับผมเราเหมาทั้งลำครับมี MacBook แล้วอ้ายยังไม่ได้กดนั่งเลยนั่งได้ยังไง น่ะมีไหมหลับตา ทำไมมันสั่นจังเลยวะเนี่ย อะไรเฮ้ยกัปตันมึงขับเครื่องบินภาษาอะไรเนี่ยเฮ้ยตกปะเนี่ยตกปะเนี่ยตกปะเนี่ยมึงมาแนวเดียวกับฟอเรสเลยฟอเรสนั่งลงดินที่นี่มันจะลงแล้วลงทะเลอ่ะลงทะเลจะรอดไหมเนี่ยยิ่งกลัวทะเลอยู่ด้วยเอ้ยกัปตันกัปตันกัปตันมึงหันมาคุยกับคนข้างหลังก่อนมาแล้วตกแล้วยุ่งก่อนนะกัปตันเอ้ยเฮ้ยทำไมมันตกนานจังวะ พูดตกปั๊บ เราก็บ่นมาตั้งนานเลยไม่ถึงน้ำสักทีมึง slow ไปไหน ว่าแล้วถึงน้ำทันทีครับแล้วยังไงต่อ go to the life raft on the surface อูอาอูอาอ๋อโอเค แปลก่อนมันหมายถึงอะไรวะ อ่านไม่ทันอย่างกับประมาณว่าให้ไปที่เรือชูชีพ surface บนผิวน้ำมั้งเอาเป็นว่าทางนี้ไม่ได้ครับวิ่งไปไม่ได้ต้องลงน้ำเหรอเอาจริงดิฉลามมีไหมอ่ะ นี่ MacBook ของเราครับเสียดายของจังเลย ยังเปิดติดด้วยไฟไม่ดูดเราแย่แล้วเนี่ย กัปตันผมมาช่วยกัปตันแล้วกัปตันเป็นอะไรไหมอยู่แต่เลือดกัปตันหายไปไหนอ่ะกัปตันผู้ช่วยกัปตันแล้วมึงเป็นใครเนี่ยเหลือแต่เลือดอ่ะโอเคไม่เป็นไรเราขึ้นในบนผิวน้ำกันดีกว่า เราหนีตายครับหนีตายนะปัจจุบันโอ้ย อะไรเนี่ย ฟรีเนียแอร์ไลน์ครับผมฟิลิปปินส์ไม่ใช่หรือแอร์เอเชียไม่รู้ครับผมอ่ะโอเคเราก็นี่มั้ง มึงตะบึ้มตะบ้ามระเบิดจังเลยเนาะอ่ะขึ้นบนผิวน้ำครับ กัปตันผมขึ้นมาคอยข้างบนแล้วรีบตามมาเร็วกัปตันหายหัวไปไหนวะเมื่อกี้เจอแต่เลือดหรือมันว่ายหนีออกมาแล้ว ไอ้นี่มันจะดูดเราเข้าไปไหมเนี่ยถามจริงๆดูดป่ะ มันจะดูดเราเข้าไปป่ะอยากรู้อ่ะเออมึงดูดป่ะเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้ดูดครับมันดันเราทิ้งเลย แหมรู้เรื่องเลยครับรู้เรื่องเลย แหมตื่นมาก็มาอยู่ที่ทะเลอะไรก็ไม่รู้ครับผมมาอยู่กลางทะเล เครื่องบินก็หายไปไหนละ location ของเราก็ อย่างนี้เลยเหรอเริ่มมาไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยอยู่บนเรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะโอเคกด E เพื่อเก็บ แล้วเรามีติดตัวบ้างมีไฟแช็ก1ตัวมีมีด1อันมีน้ำ1ขวดมีไม้พาย1อัน แล้วทำไมมีแต่ของสุดแสนจะ basic ทั้งนั้นเลยรอบๆก็จะมีเกราะนู่นเกราะนั่นเกราะนี่เกราะอะไรก็แล้วแต่มีเกราะโอ่งยกทรงหรือเปล่าอ่าฮะไม่รู้ครับเราไปต่อไปต่อหลักๆก็น่าจะเป็น survival ไปเรื่อยๆนะผมว่า โอเคพายขึ้นเกาะพายขึ้นเกาะไม่พูดพร่ำพายขึ้นไปพายขึ้นไปพายขึ้นไปกูขึ้นจากน้ำแล้วมึงยังพายได้อีกเหรอ แหมเกมอาจจะยังไม่เต็มร้อยนะครับผมยังไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่เอาเป็นว่าอันดับแรกถ้าเราคิดถึงการติดเกาะนะเราควรจะต้องหาอาหารใช่หรือไม่อาหารอาหารอาหาร เราเดินหาตามพื้นดีกว่ามีอะไรให้กินไหม ใช่ไหมปกติติดเกาะอย่างแรกที่เรามักจะนึกตามหนังสือการ์ตูนก็คือ โอ้มีเกาะเล็กๆตรงนั้นด้วย โอ้ผมชอบอย่างนี้จังเลยเกาะที่มันติดกันอยู่ครึ่งนึงอย่างเงี้ย โอ้โหได้เกาะแฝดว่ะอย่างนี้ชอบเลยรักเลย แสดงเกาะอื่นๆมันจะแฝดอย่างนี้ไหมอ่ะผมรู้แล้วถ้าเกิดผมจะทำบ้านอยู่นะผมอยู่มั่งตรงนี้นั่นแหละ ส่วนไอ้ดงทึบๆอย่างนั้นผมไม่อยู่ผมชอบอยู่ที่โล่งๆแล้วก็มีต้นไม้สองต้นสองต้นนี้ไม่ตัดละกันให้มันอยู่สวยๆ แล้วอาหารที่เราจะ เมื่อกี้อะไร โอ้โหหูโผล่มาเลย สองตัวด้วยมึงจะมาทำไมกันเนี่ยฉลามเหรอฉลามจริงเหรอ ฉลามมันสัตว์น้ำลึกไม่ใช่เหรอมึงมาน้ำตื้นงี้เลยเหรอ ใช่เหรอ โอ้โหฉลามฉลามฉลามจริงๆด้วยฉลามบ้านใครแม่งว่ายซะโขดหินโขดดินขนาดนี้เนี่ยลงไปบู๊กับมันไหม อย่าครับอย่าไม่ดี มันมาใกล้แล้วซาวเปลี่ยนเลยครับอย่าไปยุ่งครับอย่าไปยุ่งผมเติบโตมากับหนังที่เกี่ยวกับฉลามมากเลยหนังเรื่องจอสหนังเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับฉลามน้ำลึกเนี่ยผมดูแล้วผมหลอนมาตั้งแต่เด็กเลยครับทุกวันนี้ผมกลัวฉลามมาก อ่ะโอเคเรายัง ต้องหาอาหารสิอาหารใช่ไหมอะไรเป็นอาหารได้ปลาเหรอปลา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 แทงแม่งแทงไม่ได้ไม่อยากลงน้ำอ่ะเดี๋ยวฉลามมันไล่งับเรา เนี่ยซาวมันทึบเลยเนี่ยฉลามเหรอฉลามเหรอมึงมาเดี๋ยวกูอยู่บนบกแล้วเนี่ยขึ้นมาบวกกันไหมขึ้นมาบวกกันไหม ไม่กล้าเอ้ยปูพี่ปูว่าไงครับพี่ ปู เก็บไม่ได้ E ไม่ได้ Q ไม่อ้าวอ้าวเอ้ยอย่าอย่าเดี๋ยว Pocket Knife Knife คืออะไร เป็นอุปกรณ์ที่สำหรับตัดดีมากแล้วก็ ตัดนู่นตัดนี่อ่ะเป็นเครื่องมือ ปูเป็นอาหารป่ะตามตรง เราหยิบปูได้ไหม คลิกซ้ายคือจิ้ม ตายแล้วเหรอ จิ้ม จิ้ม เอาพี่ปูตายแล้วเหรอ หยิบได้ไหมหยิบได้ ตายจริงอ่ะ ตายก็ดีดีครับ แล้วเราก็จะได้เป็น a small meal crab อ๋อ หมวดหมู่เป็น food ครับ แสดงว่าเป็นอาหาร แสดงว่าปูนี่เป็นอาหารครับ งั้นเราก็รอช้าอยู่ จิ้มแม่งเลย ไปตามพ่อมึงเลย นี่พ่อใช่ไหม และนี่อะไรอะแม่ใช่ไหม นี่ลูกชายใช่ไหมฮะ นี่เอาลูกสาวด้วย เอามันยกครัวเลย อีกตัวหนึ่งยกครัวเลย ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ได้มา5ตัวเหรอ เยอะไปไหม ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าผมว่าเกินมา1โยนทิ้งก่อนครับ ฆ่ามาแล้วก็โยนทิ้งครับ และนี่ครับทำสุสานไว้ให้ ไม่รู้รูจากไหนอ่ะ เฮ้ย มึงหายเข้าไปเลยเหรอ นี่ลากดีๆให้เนียนๆครับ ไม่รู้ไม่เห็นช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดครับ แต่ปูตัวหนึ่งครับ เอาทรายไม่รู้กบมิดเลย โอเคครับ ไปต่อ อาหารมีปูแล้วใช่ไหม Q คือโยน E คือเก็บ F คือโอเค F คือนาฬิกาข้อมือครับผม โชว์ว่าอ๋อนาฬิกามึงซื้อมาจากไหนวะเนี่ยมีโชว์จำนวนวันที่ survive ได้ด้วย มึงซื้อมาเผื่อตายใช่ไหมเนี่ย เผื่อว่ามึงต้องเครื่องบินตกแล้วก็มาติดเกาะเนี่ย นาฬิการุ่น survive ได้อ่ะโอเค มีเวลา มีอุณหภูมิ วันที่7เดือนเม เมนี่คืออะไรวะ January February March April May น่าจะเป็นเมษามั้ง ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วเราจะเปลี่ยนหมวดหมู่อ๋อโอเค คลิกซ้ายเพื่อเปลี่ยนหมวดหมู่ครับ อันแรกสุดเป็นรูปหัวใจ น่าจะหมายถึงเลือดนะ เลือดเหมือน HP แหละว่าง่ายๆ ส่วนอันสองนี่เหมือนเป็น กระดูกป่ะที่อิลูฟี่มันชอบกินน่ะ น่าจะเป็นจำนวนอาหารความหิว และอันที่3เป็นหยดน้ำครับ ไม่รู้น้ำอะไรครับผม น้ำเราเหรอ เฮ้ย น้ำเราไม่ใช่มั้ง น้ำเราก็รีดบ่อยๆอยู่นี่ <laughs> โอเค ไม่เกี่ยวครับ ถ้ามีน้ำแสดงว่าเราต้องกินน้ำ น้ำทะเลกินไม่ได้ครับ ตามความรู้ที่เรียนมา ตามหนังติดเกาะทั่วไป มะพร้าวใช่ไหม มีมะพร้าวป่ะอาจ้าพูดปุ๊บเจอปั๊บเลยมะพร้าว ขึ้นปีนได้ป่ะ ถามจริง ปีนโดดจึ๊บปีนได้ หัวมะพร้าวสอยลงมาก่อน กด E E เก็บไม่ได้ Q ไอ้อ๋อโอเค ตกใจ เอ้ย เดี๋ยวขาหัก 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 ไม่ดี ค่อยๆลงครับผม เราก็ต้องปีนขึ้นไปสอยมาเหมือนเดิม Q ไม่ได้ E ไม่ได้ก็โชว์อ๋อ แค่คลิกซ้ายก็หลุดแล้ว อันแน่ โอเค ต้นนี้มีกี่ลูก เท่าที่นับดูมี3ลูก โอ้ย อย่ากิ้ง อย่ากิ้ง โอเค ได้โคโคนัท มึงอย่าลงทะเล เดี๋ยวพี่ฉลามมันฆ่าไปกิน มานี่โอเค ได้4กระเป๋าเราเก็บได้สูงสุดอย่างละ1ช่องได้4อย่าง ผมก็เก็บให้ครบ4ลูกแล้วกัน ต้นนี้มีไหม สูงๆไม่อยากขึ้นเลย เดี๋ยวหล่นมา แม่แต่ทำไม มันสูงจังเลยอ่ะ สูงจัง อึบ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 เดี๋ยวตกนะตกตกตกนี่เจ็บนะ อ่ะโอเคส้มส้มหล่นลงไปเลยเดี๋ยวกูตามลงไปเก็บนะอย่าหล่นลงไปในทะเลนะพี่ฉลามมาเล่นผมเอานะอ่ะโอเค หล่นลงมาเก็บตึ๊บได้มะพร้าวแล้ว ผมกลับไปดีกว่าอย่างที่ผมประกาศกล้าวไว้ครับว่าเกาะฝั่งเนี้ย ให้มันเป็นดงทึบๆเงี้ยไปครับแต่เกาะโล่งๆเงี้ยผมจะทำเป็นที่สร้างบ้านของผม โอเคเราก็จะต้องมาโยนของใช่ไหม โยนของ อย่าพกไว้ติดตัวมากครับผมว่า ปูก็ ส่วนของอาหารเนี่ยก็แยกไว้แล้วกันครับตุ๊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 บนี่ครับปูบอยแบนด์ครับบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปครับพ่อแม่ลูกเนี่ยมากันครบเลยเนี่ยแล้วก็มะพร้าวตรงนี้ก็ มันเป็นหมวดหมู่อะไรอาหารหรือน้ำวะแต่ผมเชื่อว่ามะพร้าวต้องกินน้ำสิหนังติดเกาะหรือการ์ตูนทั่วไปเนี่ยจะกินน้ำต้องเอามาจากมะพร้าว ผมต้องการน้ำยังไม่ต้องการครับผมก็ยังไม่กินครับผม ว่าแต่จะกินยังไงมาเป็นลูกอย่างนี้เลยเอาเป็นว่าอย่าพึ่งดีกว่าครับเกมนี้ได้ยินว่าระบบคราฟของเนี่ยเริ่มต้นจากไม้และหินใช่ไหม ไม้และหินพวกนี้เลยเหรอเก็บได้ตามพื้นนี้เลยเหรอหินนะล็อกไหนอ่านคุณสมบัติหน่อยสิ ล็อก a large rock หินก้อนใหญ่ it could break into something useful มันสามารถที่จะเอาไปผสมกับบางสิ่งที่มีประโยชน์ได้หรือเอาเป็นว่าถ้ามันมีประโยชน์เราก็เก็บครับอย่ารอช้าอยู่ใหญ่เก็บหนึ่งและ stick อ่ะเก็บได้ว่ะเก็บได้เก็บได้เก็บได้ stick คุณสมบัติของมันคือ <laughs> มึงเขียนอย่างนี้มาต่อยกับกูเลยดีกว่า developer เนี่ยมันเขียนว่า stick หรือท่อนไม้ ก็ใช่มันก็แค่ท่อนไม้มึงเขียนอย่างนี้เอาไม้ทิ่มตูดเลยดีไหมเนี่ยมึงหา developer อะไรผู้พัฒนาอยู่ในทิ่มตูดเนี่ยเกมก็ยัง alpha phase ก็เอามาปล่อย Forest เขียนว่าเนี่ยมันพัฒนา alpha มาตั้งนานแล้วยังไม่เสร็จสักทีเนี่ยกินเงินเราไปเรียบร้อยแล้วถ้าเอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับเกมแค่300กว่าบาทจะไปเถียงอะไรมันมากไม่ได้ มันก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสมบูรณ์เท่านั้นแหละครับ เกมไม่มีจุดหมายครับผมยังไม่รู้เลยว่าจะเล่นได้ไกลแค่ไหนเกมมันก็เนี่ย เราก็เก็บไปเรื่อยๆมีไม้อยู่รอบก็หินก็เก็บหินครับเจอไม้ก็เก็บไม้เจอหินก็เก็บหินครับผมเจอทั้งสองอย่างก็เก็บไปทั้งสองอย่างนั่นแหละครับโหฉลามบ้านพ่อมันมาว่ายซะเฉียดซะตรงนี้เลย เอาตามตรงนะผมเรียนมาฉลามไม่สัตว์น้ำลึกนะหรือยิ่งฉลามพวกนี้ไม่ดุ ได้ยินว่าฉลามแนวปะการังมันน่าจะมีนะน่าจะไม่ดุนะว่าปะ แต่ผมว่าหน้าตามันไม่ใช่ว่ะหน้าตามันโคตรไม่เป็นมิตรเลยนะเอาตามตรงแล้วถ้าฉลามเป็นมิตรจริงเสียงเพลงที่มันอยู่ใกล้ๆก็ต้องออกแนวเสียง Little Pony สิ <laughs> มันต้องแบบตะดิ้งตะดิ้งสดใสมันมาเสียงทึบยังกับเสียงจอนะ ใครเคยดูหนังจอจะรู้ครับเขาจะมี sound สุดคลาสสิกของเขาอยู่อันหนึ่งซึ่ง sound นั้นทำให้คนดูประสาทจะแดกครับ มันจะดูดุน ดูดุนดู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 ดุนอะไรอย่างเงี้ยครับผมใครเคยดูจะรู้ครับ sound นี้มาเมื่อไหร่เนี่ยคือคนดูประสาทแตกแน่นอนครับผมเชื่อผม เอาเป็นว่าผมได้ของมาเท่าไหร่แล้ว เท่านี้ ผมเอาเรือลากไปฝั่งนู้นได้ไหมฝั่งนี้แม่งไอ้นี่ว่ะไม่ค่อยอยากมาวางของไว้เลยอะลากได้ไหมอ่ะลากได้ลากได้ลากได้มึงจะติดอะไรนักหนาเราแม่ถ้าทางจะลากอีกไกลเลย เหวี่ยงได้ไหมหรือว่าลงน้ำแล้วพายไปเลยไวกว่า ฉลามมันคงไม่มาขวิดเราใช่ไหม อ่ะคลิกขวาเพื่อลากลากมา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 นะคะลงน้ำไปนะคะอ่ะโอเคแล้วก็พายไปพายไปแม่อยู่บนน้ำนี่ไวเหลือเกินลากบนบกนี่ช้า แม่อยู่ในน้ำแล้วประสาทผมหลอนครับผมไม่รู้นะว่าผมเนี่ยจะกล้าไป survive ใต้น้ำหรือเปล่าเกมนี้เนี่ยเขาพัฒนามาให้เราลงไปเขาเรียกว่า explore แบบใต้น้ำแบบเต็มที่ครับผมคือความลับทุกอย่างจะอยู่ใต้น้ำไม่ได้อยู่บนบกแต่อย่างกับลักษณะของผมเนี่ยผมกลับไม่ชอบลงน้ำสักเท่าไหร่เลยถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็จะไม่ลงนะ หรือไม่จริงๆผมมีคิดด้วยแบบนึงหรือผมจะใช้ชีวิตแบบอยู่บนเรือไปเลยไม่ต้องอยู่บนเกาะมันคงจะเท่ไปอีกแบบไปตามหาวันพีซอะไรพวกนี้เริ่มนอกเรื่องแล้วเอาเป็นว่านี่คือปูของเราครับน่าจะเป็นอาหารส่วนนี้น่าจะเป็นน้ำ โอเคครับค่าความหิวแล้วก็น้ำเรายังอยู่ในระดับที่พอใช้ได้ครับ เราก็ มา drop ของให้เราเก็บได้ซึ่งก็คือไม้ครับลงตรงนี้ไปเลยตับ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 เสียงโยนไม้ดังตับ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 โอเควางครบแล้วแล้วก็หิน หินหัวหินเป็นถิ่นมีหอยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วก็ร้องยังไงวะ
หัวหินเป็นถิ่นมีหอยฝรั่งนั่งคอยดูหอยติดหิน ไม่มีหินไม่มีหินติดหอย ไม่มีหินไม่มีหินติดหอยมีแต่หอยติดกับก้อนหิน
โอเคเมื่อเราได้ไม้ได้หินได้อาหารได้น้ำ ก็จบแล้วครับ เกมนี้แค่นี้เองแล้วผมจะเล่นไปในทิศทางไหนดีเนี่ย มันจะระทึกต่อเมื่อเราลงมาในทะเลครับแต่ผมยังไม่รู้สึกว่าผมอยากลงเท่าไหร่เลยถ้าถือว่าเป็น part แรกก็ยังไม่ต้องรีบลงครับผมน่ะดูสิ ระยะห่างประมาณ 10-15 เมตรฉลามมันจ้องจะเล่นแล้วนะน่ะ ถ้าผมว่ายไปใกล้ๆเนี่ยได้ยินคนก็บอกว่า เกมนี้ bug ช่วงแรกของเกมนี้ฉลามมันจะไม่กัดใช่ไหม ผมได้ยินมาอย่างนั้นนะแต่ผมไม่เชื่อว่ะฉลามไม่กัดเขาจะใส่มาทำไมฉลามมันต้องกัดปลาไม่กัดเนี่ยปลานีโม่เนี่ยว่ายมาเลยทั้งฝูงก็ไม่กลัวมึงจะฉลามไม่กัดใส่มาทำไมไม่เข้าใจ แต่ว่านี่มันเป็นเวอร์ชัน 0.02 นะผมว่ามันน่าจะอัปเดตให้กัดแล้วนะ ว่าปากหิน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 ครับพูดไปก็เก็บหินเก็บหินให้ครบครับตอนนี้ผมว่าผมมาสำรวจรอบเกาะเพื่อเก็บของให้มันครบๆดีกว่ากี่โมงแล้วกี่โมงบ่าย 3:20เราก็ต้อง ต้นนี้ทำไมหน้าตามันเตี้ยกว่าใครพวกเลย โอเคเป็นสีส้มสีส้มแสดงว่าคราฟได้ ถืออะไรไฟแช็กหล่นแม่ม แล้วไฟไปไหนเฮ้ยไฟไปไหนเอาไฟอยู่นี่ไฟหล่นไม่ได้แล้วมีด ชัวเอ้ยโอ้โหมีเสียงเอฟเฟกต์แสดงว่าฟันได้รอช้าอยู่ใหญ่จวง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 ฟัน 4-5 ทีก็ขาดได้อะไร lashing เหรอ lashing คืออะไร หน้าตาเหมือนเชือกนะ A crude lashing useful for crafting and building เป็นเชือกครับผมค่อนข้างจำเป็นสำหรับการ crafting การ craft ของแล้วก็การสร้าง เราเจออะไรแล้วก็ฟันมันให้หมดครับผมอ่ะฟันเข้าไป ฟันเข้าไป มีเท่าไหร่กี่ต้น เอ้ยอ๋อเยอะจังเลย มึงงอกเยอะจังเลย เฮ้ย เราฟันไปจนเหี้ยนแล้วมันจะงอกขึ้นมาเหมือนเดิมไหมอ่ะ เอ้าเราไม่รู้ครับผม ต้นมันไม่ได้ขาดไปไหน มันแค่หัวหายแต่มันก็งอกขึ้นมาเองอะครับ ไม่ได้เรียนเกษตร ไม่ได้เรียนอะไรมาทางนั้นนะครับ แค่คิดว่าเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาเอง ต้นไม้ครับผม ใช่ปะวะ เราก็ฟันทิ้งอย่างเดียวเลย ฟันทิ้ง ราศีได้ในช่วงนี้ มีเกณฑ์ติดเกาะมากที่สุด ราศีอะไรก็ไม่รู้ ติดเกาะแล้วเนี่ย เครื่องบินตกกัปตันกับรองกัปตันก็หายไปไหนก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าเราได้เชือกใช่ไหมปลาดาวกินได้ไหม ทิม แสดงว่ากินไม่ได้ ยกได้ไหม ยกไม่ได้ ใส่มาประกอบฉากทำไม หงุดหงิด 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 ทำอะไรดี ปลา ลงไปกินปลาได้ไหม ไม่อยากเฉียดใกล้น้ำที่ลึกเกินเมตรหนึ่งเลยอะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าว่ายเท่าไหร่ ขึ้นดีกว่า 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 ลงยังไม่ถึง50เซนเลยขึ้นแล้ว ป๊อตจังเลยเนี่ย โอเค เราเก็บอะไรได้บ้าง ไว้ตรงนี้แล้วกัน ของที่เราเก็บมาก็คือเชือก lashing ตับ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  แหมโยนตับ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 โอเค แล้วก็ stone เอ้ย log สิ บอกว่าใครที่เป็นสายเพียงเขาเรียกว่า hardcore log อย่างนี้ก็ต้องเก็บ log ไว้เยอะๆครับผมแล้วเราจะล็อก ไม่รู้ยังไงนะ เอาเถอะ เราได้หิน เราได้เชือก เราได้ไม้ เฮ้ยทำไมไม้สัญลักษณ์นี้ขึ้น แคมป์ไฟ สร้างแคมป์ไฟเพื่ออะไรครับ ต้องการให้เราอุ่นขึ้นแล้วก็ทำอาหาร เราไม่ได้หิวขนาดนั้นน่ะโอเค เดี๋ยวถ้าเกิดมันลดถึงประมาณสักขีดที่3ผมก็ค่อยหาอะไรทำกินแล้วกัน ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยระบบ craft เกมนี้คือการลากของมาสุ่มๆรวมกันใช่ไหมวาละเก็บ1เก็บ2โยนโยน เก็บ1เก็บ2โยนโยน เก็บ1เก็บ2โยนโยน craft เป็นอะไรได้บ้างเดบ โอเคครับ ระบบ craft สิ้นคิดสุดๆเลยครับผม คือแค่เอาของมาวางรวมกันแล้วก็โยนโยนครับผม คลิกซ้ายค้างไว้ได้ crude axe น่าจะเป็น crude นี่ผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงหินหรือเปล่านะใช้สำหรับการตัดอะไรพวกนี้ได้ ตัดต้นไม้ได้ด้วย อ๋อ หรือว่าจริงๆกิ่งไม้เนี่ยที่หาได้รอบเกาะมันมีแค่นี้ก็ต้องตัดต้นไม้ ไม่อยากตัดอะตัดแล้วมันจะไม่งอกเดี๋ยวไม่มีมะพร้าวกิน เอาเป็นว่าจำเป็นก็คุณสมบัติก็ อ๋อแต่มันบอกว่ามันมี low duration ครับผม คือใช้ได้แป๊บเดียวก็เสีย แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้า craft อะไรได้อีก crude axe ก็ axe แล้วไง แล้วเมื่อกี้ยังกับเห็น hammer เหรอ hammer อะลองดิ เอามาอีกอย่างละอันดูซิว่าเราจะได้ hammer ไหม โอเค โยน โยน โยนลงไป ได้อะไรอีก ได้ crude hammer crude hammer อ๋อ crude hammer ใช้หิน2ก้อน อ่ะ ได้แล้วครับผม crude hammer ทำอะไรได้ crude hammer เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการสร้างครับผม แต่ว่ามี poor duration ก็คือการคุณสมบัติการใช้งานที่ต่ำมาก หมายความว่าไม่ทนนั่นเอง เหรอ และทำไมมันถึงเป็นสีฟ้า พอถือค้อนแล้วเป็นสีฟ้า แล้วทำไมเป็นสีฟ้าหมดเลย เอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับ ถือมีดไว้ดีกว่า มี2อย่างแล้ว มืดแล้วทำยังไงดี มืดแล้วก็ต้องกี่โมงเนี่ย ค่าความหิวยังไม่ลดครับ ยังไม่อยากกิน หรือว่ากินได้ กินได้ปะ กินได้ มะพร้าวกินยังไง มะพร้าวกินได้ปะ มะพร้าวคนก็ต้องกินน้ำมะพร้าวใช่ไหม แต่ยังไม่หิวน้ำเลยว่ะ ไหนมันกินยังไงสอนหรือเปล่า A coconut can be cut open อ๋อ มะพร้าวสามารถตัดเพื่อเปิดได้ แหมก็ไม่บอก ตัดเพื่อเปิดเหรอ ไม่ใช่ไรตัดอ่ะ มีดไม่น่าตัดเข้านะ เออใช่ผมเพิ่งคราฟไอ้นี่มานี่หว่า เออ ขวาน ว่าแล้วกู ทุบเลย ทุบ 2ทีนะเฮ้ย ทุบ อ้าว กลายเป็นมะพร้าวแบบไม่มีเปลือกอะทุบอีกรอบหนึ่งป๊อก อ๋อ กลายเป็น drinkable coconut แล้วครับผม น่าจะดื่มได้นะผมว่า ดื่มได้แล้วทำยังไงอะเก็บขึ้นมาแล้ว โชว์ดิเฮ้ย อะไรอะ drinkable coconut coconut ที่สามารถดื่มได้ นะ ก็ยังไม่หิวน้ำนะอะดวบเข้าไป ทำไมเสียงกินน้ำเป็นอย่างนี้วะเนี่ยเสียงดูดน้ำออกมาจากขวดเลย คุณสมบัติหมดแล้วเหรอ หมดแค่นี้เองเหรอ Can be reversed or broke เนาะบอกว่าสามารถแก้กระหายแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็น อะไรสักอย่างได้ into piece เหรอ โยนเหรอ เออใช่ใช่พูดถึงมะพร้าวเราต้องกินเนื้อด้วยใช่ปะกินน้ำเดี๋ยวเสียของ ทุบเหรอทุบเหรอทุบอาจ้า กูคิดมั่วๆเสือกทำได้ด้วย <laughs> อะไรวะ อ่ะโอเคครับในเมื่อทำได้ก็ทำได้ครับทำแบบงงๆด้วยนะเนี่ย ปกติ หรือว่าจริงๆมันต้องใช้ไอ้นี่ทุบ หรือว่าไอ้นี่ทุบต่อมันก็แตก ผมก็ไม่รู้ผมนึกว่าแบบใช้ท่าฮาคิตุ้มอย่างนี้แล้วมันก็ดันแตกจริงด้วย เอาเป็นว่าได้เป็นอะไรเนี่ย เป็นชิ้นของมะพร้าว เหรอ กินเลยไหม โอ้โห พอเปิดปุ๊บลดเหลือ3ขีดอ่ะแหลกแม่ง แม่เสียงกรอบได้แต่ยังกับเคี้ยวเลจริงๆและเป็นไง ค่าความหิวขึ้นไหม ขึ้นมาช่องหนึ่งกินอีกชิ้นสิ ตะดะ ขึ้นอีกช่องหนึ่งแม่มันให้ได้อย่างนี้สิ กี่โมงแล้วเนี่ย สามทุ่มสี่สิบ ทำไมวินาทีมึงวิ่งเป็นจรวดเลยวะ นาทีในโลกจริงนี่วิ่งเป็นวินาทีของมันเลยใช่ไหมเนี่ย แล้ววิ่งเร็วมากอะ่ะ แป๊บเดียวจะ4 ทุ่มแล้ว เราจะแฮงไหมเนี่ยยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย จะเช้าแล้วด้วยสิ แคมป์ไฟสร้างไหม ไม้พอไหม ผมยังไม่เห็นมีความจำเป็นต้องสร้างแคมป์ไฟเลย เราอยู่เมืองไทยยังรู้เลยว่าแคมป์ไฟไม่จำเป็นร้อนจะตายอ่ะ ประเทศไทยเป็นเมืองร้อนครับผมแคมป์ไฟนี่แทบไม่จำเป็นเลย ถ้าเกิดเราไปเล่นงานลูกเสือก็ทำให้มันเป็นสีสันครับ เอาจริงๆไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ครับมันร้อน ลองตัดต้นไม้ไหมเออใช่มันบอกว่าต้นไม้ตัดได้ใช้ขวานนี่แหละตัด อัตตา โอเคไปตัดต้นไม้ก็ได้ ไม่ง้อใครก็ได้ เป็นหนึ่งในของสิ่งที่ basic ครับผมสำหรับเกม Survival คือการทำตัดไม้ทำลายป่าครับ ธรรมชาติสวยยังไงเราไม่สนครับ เราต้องตัดทิ้งครับผม ตัดแล้วมันคงไม่โตแล้วแหละก็สับซ้ำครับ สับซ้ำสับซ้ำเข้าไป เฮ้ยหลายทีนะมึงแตกแตกสักทีสิ แตกดังโพะแตกให้พุ่งพุ่งออกมาเป็นน้ำ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำพูดผิดออกมาเป็นท่อนครับ เป็นท่อนซุงครับผม เป็นท่อนซุงแล้วก็มาเป็นลำเลยครับผม แม้มาเป็นลำเลย โอเค เราอย่าไปมุกไอ้นี่เยอะ ชิ้นชิ้นออกมาจากลำให้กลายเป็นท่อนเล็กๆ นี่โอเค ตับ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  เก็บของได้ปุ๊บเอาเป็นว่าเราลากกลับไปตัดตรงโน้นดีกว่า จริงๆนะครับ เราแรงเยอะขนาดลากโน่นลากนี่ได้เลยเนี่ย ต้นไม้ทั้งต้นเนี่ยเราเดินฉิวเนี่ยสบายเลยเนี่ย โอเคดูดิ เดินลากได้ไปเรื่อยเลย ติดอย่างเดียวสีส้มๆแม่งบางทางมองไม่เห็นครับผม มองไม่เห็นเลยอ่ะ กลับถึงบ้านยังเนี่ย โอเค กลับถึงบ้าน กลับถึงบ้านแล้วอย่างที่ผมบอกครับ location สวยมาก ฝั่งนั่นแหละผมจะเป็นบ้านผมเอง ส่วนฝั่งโน้นปล่อยมันเป็นป่าดงดิบไป หาดทรายสวยงามครับ เราก็ต้องเอาไม้มา drop จังซี่ ดับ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 อย่างนี้ แล้วตรงนี้ล็อกตัดมาอีกครับ เราจะเอาฟืน จะมีต้นไม้อีกเยอะครับผมตัดไม้ทำลายป่าเป็นสิ่งที่เราถนัด ว่าแล้วก็ สับต่อไปสับต่อไปกี่โมงเนี่ย ตี 2กว่า แม่ตี 2ยังไม่หลับไม่นอนอ้าวสิครับผมแคสเกมเราก็ไม่หลับไม่นอนเหมือนกันเปิด channel มานอนก็ดึกตื่นก็ต้องเช้า ตาก็ดำเป็นหมีแพนด้าอ้าวบ่นอะไรก็ไม่รู้ ปาล์ม frond ตับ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  คนจะงง SFX แบบเสียงตับตับตับของผมหรือเปล่าเนี่ย เก็บขึ้นมาแล้วมันได้อะไร Palm frond Palm frond useful for crafting and building เป็นใบต้นปาล์มครับผมบอกว่าจำเป็นสำหรับการ craft แล้วก็การ build ผมแยกไว้ชัดเจนดีกว่าครับผมฝั่งนี้เป็นหิน ฝั่งนี้เป็นเชือก ฝั่งนี้เป็นไม้ ฝั่งนี้เป็นอาหาร โอเค ชัดเจนอย่างยิ่งครับผม แล้วก็มาต่อตรงนี้แล้วกัน โอเค ตับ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  เวียเจอโนมาทีไรเดอร์เดินได้ได้ได้ดีดูจำเนื้อไม่ได้แล้วจำได้แต่เมโลดี้อีอีอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ มะพร้าวก็มาโยนตรงนี้ตับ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 เข้าไป ออกมาเป็นขี้เลย <laughs> โอเค มาอยู่กองรวมกันนะ อย่าลงทะเลนะ เดี๋ยวพี่ฉลามมันฆ่าไปกินมึงอย่าลงมึงทรพีกูเหรอ องค์ชายทรพีครับผม สุภาพบุรุษสี่จุฑาเทพอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ เราได้มะพร้าว เราได้นี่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 ค่าความหิวเรา มึงเพิ่งกินไปไม่ใช่เหรอทำไมลดหวบอีกแล้วลดหวบอีกแล้ว กินอีกแล้วกันมะพร้าวเรามีเยอะ ดูวับมันเลย ค่าความหิวน้ำเต็ม ว่าแล้วปุ๊บก็โยนออกไป เมื่อกี้ทฤษฎีการทุ่มนี่เห็นกันแล้วเนาะ ผมจะมาลองดูดีกว่าว่าถ้าผมเอาไอ้นี่ปอกได้ไหม อ่ะ ทุบเข้าไป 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 ทุบได้เหมือนกันเว้ย แหมแต่ยุ่งยากตรงที่ว่าต้องมาปอกมันนี่สิ ผมว่านะ ทุ่มอย่างผมมันง่ายที่สุด ไวดี ลากกระทุ่มเลยไม่ต้องมาตอก อ่ะโอเค เก็บ ค่าความหิวลดมา3ขีด ว่าแล้วเราก็จัดการเจียมาเลย กรุบกรับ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  มันกินมะพร้าวหรือเคี้ยวเลวะเนี่ย อ่ะโอเคทำไมเหมือนแสงพระอาทิตย์เริ่มมาแล้วหรือเปล่า ตี 5กว่าจะ6 โมงแล้วยังไม่ได้นอนเลย พูดยังไม่หยุดเลย สิ่งที่จำเป็นสำหรับแรกของการติดเกาะคือ เตียง เตียง เตียงใช่ไหมเตียงใช่ไหมเพราะเรือเรามีอยู่แล้ว เตียงมีอะไรมั่ง เรายังไม่รู้ครับยังไงรู้แค่ว่าเราเอาของทุกอย่างที่เรามีครับมาวางกองกันไว้ครับ เดี๋ยวมันก็น่าจะฟิวชั่นกันเกิดเลยสักอย่างหนึ่งเองแหละ เก็บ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 รู้ตัวอีกทีก็เช้าแล้วโอ้โหพระอาทิตย์ส่องหน้า โอทะเลแสนงามแสนงามแสนงามฟ้าสีครามสดใสสดใสสดใสมองเห็นเรือใบตรงไหนตรงไหนกูละเมอไปเองอะเฮอะเฮงเรือใบมีที่ไหนว่าติดเกาะเนี่ยเปลี่ยวอยู่คนเดียวมีแต่เรือชูชีพเนี่ยต้องขอตัดจบ part 1แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนดูและชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นะครับผมเพื่อติดตามผลงานใหม่ๆ part 2จะตามมาในอีกไม่ช้าแน่นอนครับขอบคุณมากครับที่ติดตามจนจบสวัสดีครับ